โอ้ เราจะเห็นช่อดอกชัดเต็มต้นเลย นี่ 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 แล้วก็นี่ นี่ แทรกอยู่ข้างในเต็มเลย อืม นี่ เต็มเลยอ่ะ เป็นสิบสิบช่อ อยู่ข้างในกอนี้ก็มีนะ ถ่ายไม่ได้ อยู่ข้างในอ่ะ อยู่ข้างในเต็มเลย ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ดอกไม้ขาว เห็นไหมว่า กลีบเขาจะเป็นสีเขียวและเขาจะค่อยๆขาว มีมีดอกสีขาว มาดู นี่ ช่อดอกใหญ่แล้ว เดี๋ยวกลีบดอกจะบาน ช่อดอกใหญ่ขึ้น นี่ค่ะ บานแล้ว อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะจ๊ะ ดอกบานแล้วนี่ ชมกันเลย ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ นี่ ดอกบานเป็นอย่างนี้ กลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นหอมของดอกไม้ขาวทั่วๆไป นี่ก็กำลังจะบานแล้วนะ อืม มาติดตามชมดอกไม้แย่ๆนะคะ ว่านเทวบุตร ช่อนี้บานวันนี้วันแรกนะคะ ส่วนช่อนี้บานก่อน เป็นช่อแรกเมื่อวานนี้เขาบาน ส่วนวันที่สองเขาก็กลีบหุบลงมาแล้วค่ะ เห็นไหม บานได้หนึ่งวันกลีบเขาจะหุบ เดี๋ยวตอนกลางวันเขาก็คงจะบานต่อ อืม ติดตามชมนะคะ เต็มต้นเลย นี่ อันนี้กำลังจะตามมาแล้ว เพราะว่าช่อดอกเป็นสีขาวหมดแล้ว เวลาช่อดอกอ่อนๆก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ นี่ เต็มเลยค่ะ จากสีเขียวก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ช่อก็จะเป็นสีขาว เต็มเลย นี่ ช่อนี้กำลังบาน กำลังดีดตัวบานแล้ว นี่ เป็นสิบสิบช่อเต็มต้นเลยนะคะน่ะอยู่ด้านในแล้วเราถ่ายไม่ได้ ดูสิ ดูสิ เพื่อนๆ ดูสิคะ ดู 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 โอ้ เต็มเลยค่ะ ตรงนี้อีกค่ะ เต็มเลยค่ะ ข้างในเขาบานก่อนอะแล้วเราเอามือสอดเข้าไปถ่ายไม่ได้นะคะ ช่อระยะเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพสตอรี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์สตอรี่ค่ะ ฝนจะมาอีกแล้ววันนี้ ตอนกลางคืนตกบ่อยๆเลยตอนกลางคืน เมื่อคืนก็ลง ตื่นเช้ามาเปียกหมดแล้ว จะมาทางด้านเนี้ย ทุกวันเลย พออากาศเย็นอ่อน ถอยล่าไป อากาศร้อนก็เข้ามาแทนที่ก็เลยเกิดฝนตก